สวัสดีครับ ห้องพระศรีคเณศโกปาลอมูเลต วันนี้เราจะมาตรวจสอบพระโดยการใช้กล้องกำลังขยายสูง 1,600 เท่า แล้วเราจะได้รู้กันว่าพระ 1,000 ด้วยการขยาย 1,600 เท่านั้น สามารถบอกอะไรเราได้บ้าง เพื่อป้องกันการที่เราจะได้พลาดไปว่าเราจะได้เก็บพระดีๆ เพื่อเอาไว้เป็นพุทธบูชา ว่าพระนั้นมีอายุเป็นลักษณะแบบไหน โดยการใช้กล้องกำลังขยายสูงตามหลักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ วันนี้เราจะนำเสนอการตรวจสอบพระ พิมพ์ เกศไชโยนะครับ พิมพ์พระเกศไชโยพิมพ์ต่างๆ โดยการขยาย 1,600 เท่านะครับ เราจะมาดูเนื้อหาในองค์พระกันว่ามีลักษณะแบบไหน ที่เราเห็นนี่คือเนื้อพระ ที่มีการที่เราได้ขยายโดยการใช้กล้องกำลังขยายสูงนะครับ เราจะเห็นลักษณะการยุบตัวยุบยับย่นต่างๆ ในองค์พระซึ่งเป็นรูปแบบที่จะเกิดขึ้นกับพระที่มีอายุ พร้อมทั้งมวลสารต่างๆ มีการผสมผสานอยู่ในเนื้อองค์พระ มีทั้งมวลสารที่เป็นอินทรีย์สารแล้วก็เป็นหินแร่ต่างๆ พร้อมทั้งมีโลหะ แร่โลหะต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่มีการผสมผสานอยู่อย่างในภาพเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของ ก้อนเม็ด เงินเม็ดทองที่เป็นก้อนแวววาวอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นลักษณะของการที่มีการผสมประสานเนื้อหาหลากหลาย เนี่ยครับเนี่ยมีทั้งก้านว่านที่มีการผสมอยู่ในองค์พระ ก้านว่านที่เราทำไมถึงบอกว่าอยู่มีการผสมอยู่ในองค์พระ เพราะว่าลักษณะการยุบตัวต่างๆ นั้นเป็นไปตามกระบวนการของธรรมชาติที่เกิดขึ้น โดนปกคลุมด้วยผลึกแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วเราจะเห็นการยุบตัว ให้เราสังเกตการยุบตัวพวกนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้กล้องกำลังขยายสูง เราจะเห็นการยุบตัวต่างๆ การเปลี่ยนแปลงทางอัตลักษณ์ขององค์พระ ก็คือในเนื้อหาขององค์พระ ซึ่งสามารถจะบ่งบอกถึงความมีอายุของเขาได้ เราจะเห็นการงอกของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งเป็นการงอกของปื้นขนาดใหญ่ นะครับ จะเป็นปื้นขนาดใหญ่ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษที่จะเกิดขึ้นในองค์พระที่เป็นพระอยู่ในกุของ เกศไชโยนะครับ เพราะว่ากุของเกศไชโยนั้นเป็นกุที่มีความแห้ง ไม่ได้เปียกน้ำไม่ได้มีความชื้น จะทำให้เกิดผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็มีการซ้อนตัวที่หนาแน่น คล้ายๆกับพระสมเด็จวัดระฆังแต่จะแตกต่างกันที่ว่าปื้นของผลึกของแคลเซียมคาร์บอเนตในกุของเกศไชโยนั้นจะเป็นปื้นขนาด ที่ย่อมขึ้นมาหน่อยขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางให้เราสังเกตแล้ว จำเอาไว้ว่าลักษณะเมื่อเราใช้กล้องกำลังขยายสูงนั้น เราจะเห็นลักษณะแบบนี้ให้เราลงทำความเข้าใจได้ว่า และเปรียบเทียบได้ว่าเนี่ยเป็นพระที่อยู่ในกุของเกศไชโย พร้อมทั้งมีการเดือดเล็กน้อยจะมีการเดือดเล็กน้อยซึ่งไม่ใช่การเดือดที่มีลักษณะที่สูงขึ้นเป็นการเดือดแบบ ต่ำๆเดือดน้อยๆค่อยๆเดือดไม่ใช่เดือดด้วยถ้าจะเปรียบเทียบการหุงข้าวก็เหมือนเราหุงข้าวที่ค่อยๆเดือดค่อยๆเดือดไม่ใช่ว่าเหมือนเราหุงข้าวแล้วโหมไฟเพราะว่ากุของเกศไชโยนั้นเป็นกุที่ค่อยๆมีอุณหภูมิคงที่ ไม่ได้สะบัดร้อนไม่ได้สะบัดหนาวทำให้เกิดการเดือดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เม็ดแร่มวลสารนั้นเป็นเม็ดแร่มวลสารที่มีความละเอียด ครับ เป็นเม็ดแร่ที่มีความละเอียด เป็นเม็ดแร่ที่มีความละเอียดเป็นเม็ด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 ขนาดเล็กนะครับเป็นเม็ดเม็ดขนาดเล็ก พร้อมทั้งมีทั้งเม็ดแร่ที่เป็นก้อนอิฐขนาดใหญ่นะครับก้อนอิฐขนาดใหญ่ที่ฝังตัวมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ผสมผสานอยู่ในองค์พระ ให้เราสังเกตดูว่าการผสมผสานขององค์พระนั้นมีการยุบตัวไหมมีการก่อกำเนิดของผลึกแคลเซียมมาจากข้างในหรือข้างนอก นะครับ ในลักษณะนี้คือการก่อการงอกของผลึกแคลเซียมที่มาจากด้านในมีการยุบตัวจากองค์พระนะครับทำให้เกิดร่องแยกต่างๆการผุดขึ้นมาของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตนั้นผุดขึ้นมาจากด้านในเป็นการยืนยันสถานะว่าเขามีอายุผ่านกาลเวลามา พร้อมทั้งคราบน้ำว่านต่างๆเราจะเห็นคราบน้ำว่านต่างๆที่เหี่ยวแห้งโดนปกคลุมด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วเพราะว่ามันมีการยุบตัวในองค์พระ ลักษณะนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้คือ ลักษณะของการงอกของผลึกแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในพื้นผิวที่เป็นพระเกศไชโยเราสามารถจำแนกได้และเปรียบเทียบได้ นะครับเปรียบเทียบได้ นะครับเนี่ยแล้วก็พร้อมทั้งมีคราบประหลอดต่างๆที่เกิดการออกซิเดชันในองค์พระ ทำให้เกิดการเป็นมีคราบประหลอดปกคลุมอยู่ เป็นปื้นอย่างนี้นะครับท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้กับผู้ที่กำลังศึกษาด้วยการใช้กล้องกำลังขยายสูงว่ากล้องกำลังขยายสูง 1,600 เท่านั้นเราขยายแล้วเราเห็นอะไร นะครับ เราขยายแล้วเราเห็นอะไรทำให้เราสามารถแยกแยะพระได้ไหมทำให้เราสามารถแยกกุพระต่างๆ เพื่อเป็นการเก็บรักษา เพื่ออนาคตข้างหน้าเราจะได้เก็บรักษาได้ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งใคร เราพึ่งตัวเองแล้วเราเปรียบเทียบในสิ่งที่เรามี โดยสิ่งที่เรามีก็คือพระที่เรามีที่เราสะสมไว้เราแต่เพียงแต่ว่าเราหากล้องที่มีคุณภาพสูงที่สามารถแยกแยะได้ว่า องค์พระนั้นมีอายุหรือไม่มีอายุนะครับ ทีนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของห้องพระศรีคเณศโกปาลอมูเลตแล้วก็ติดตาม ห้องช่อง YouTube ศรีคเณศโกปาลอมูเลตด้วยนะครับ สวัสดีครับ